สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิดีโอวิเคราะห์ภาพรวม Bitcoin ประจำวันที่ 30 สิงหาคมนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ สำหรับสัปดาห์นี้เนี่ยราคาเนี่ยยังไม่สามารถเบรกขึ้นไปยืนเหนือ 12,000 ดอลลาร์ได้นะครับ โดยที่ยังติดอยู่ในโซนแนวต้าน อยู่นะฮะแล้วก็มีโอกาสที่จะพักตัวออกข้าง หรือมีแนวโน้มที่จะปรับตัวลงได้มากกว่านะครับ โดยในกรณีที่ปรับตัวลงมาเนี่ยอาจจะอยู่ลงมาแถวๆประมาณ 1,500 ถึง 10,000 ดอลลาร์ได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ indicator เนี่ยจะเห็นได้ว่าโมเมนตัมการปรับตัวขึ้นมารอบนี้นะครับ มันน้อยกว่ารอบที่แล้วนะครับ ก็จะ มีโอกาสนะครับที่จะทำให้เกิดรูปแบบของ bearish divergence นะครับ ซึ่งอาจจะบ่งบอกว่าราคาเนี่ยมีโอกาสที่จะพักตัวอยู่ในรอบการปรับตัวขึ้นนะฮะแล้วก็หรือมีโอกาสที่จะ ปรับตัวลงมานะครับทำ correction เล็กน้อยนะฮะแต่ว่ามันก็ยังไม่ได้เสียทรงในรอบการปรับตัวขึ้นสักเท่าไหร่นะฮะทีนี้ลองขยับไปดู ในกรอบระยะสั้นเนี่ยก็จะเห็นว่าราคาเนี่ยมันยังแกว่งนะฮะในสัปดาห์นี้เนี่ยมันแกว่งกันอยู่ประมาณ 700 ดอลนะฮะแล้วก็จะเห็นได้ว่าหลังจากที่มันมีการ breakdown ลงมาจากกรอบสามเหลี่ยม แล้วก็มีการปรับตัวขึ้นไป retest เนี่ย จะเห็นได้ว่ามันไม่สามารถกลับเข้าไปในกรอบสามเหลี่ยมได้นะฮะแล้วก็มีการ pull back ลงมานะฮะเป็น sideway นะฮะกึ่งๆ sideway down นะฮะก็ สรุปได้ว่านะฮะในระยะสั้นเนี่ยก็ยังมีแนวโน้มที่จะเป็น sideway ถึง sideway down ออกข้างไปได้นะฮะส่วนในระยะยาวเนี่ยก็บ่งบอกได้ว่าโมเมนตัมในฝั่งของแรงซื้อเนี่ยมันลดลงไปค่อนข้างเยอะพอสมควรนะฮะแล้วก็มีโอกาสที่จะพักตัวลงมาได้ก่อนที่จะ เบรกขึ้นไปนะฮะ ก็ยังไงก็ตามนะครับ เดี๋ยวมาติดตามกันอีกทีในสัปดาห์หน้าแล้วกันนะครับก็ จนกว่าราคาเนี่ยมันจะเบรกขึ้นไปเหนือ 12,000 ได้เนี่ยก็มีโอกาสที่จะพักตัวแล้วก็ปรับตัวลงมากกว่านะครับผมประมาณนี้ ก็เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีสัปดาห์หน้านะครับสำหรับภาพรวม Bitcoin นะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
It's caught in the crossfire.